หลายคนจะมองว่าตัวไม่สูงจะไปเป็นนางงามจักรวาลได้หรอ ยกตัวอย่างเช่น คุณอภัสราหงสกุลนะคะ สูงประมาณ 165 ซึ่งก็เท่ากับเบลล่าตอนนี้เลย แต่ว่าเขาก็เป็นนางงามไทยคนแรกที่ได้มงจักรวาลมาด้วย ดังนั้นส่วนสูงเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
เสียงวิจารณ์เรื่องส่วนสูงค่ะว่าตัวเล็กเกินไปกลัวจะจมหายบนเวทีนางงาม เคยทำให้ MUT เชียงใหม่ 2024 เบลล่า ภาวิตาสุนทรพงศ์รู้สึกกดดันเหมือนกันค่ะ แต่ก็สร้างแรงฮึดให้เธองัดของดีในตัวมาโชว์นะคะ พัฒนา performance ก็พิสูจน์ด้วยการมาเดินสู้แดดที่รันเวย์ ThaiPBS ให้คุณผู้ชมลองเคาะคะแนนกันได้เลยส่วนสูงค่ะ เธอมองว่าไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ยังมากับโครงการฝันเฟื่องเรื่องเรียน ชวนพูดถึงห้องเรียนในฝันนะคะ ก็ติด #Reimagine Education และจะรวมคำตอบไปให้กระทรวงศึกษาธิการค่ะ จุดที่ไปเข้าพบภาครัฐนี่แหละไม่ง่ายนะคะ แม้ว่าจะทำมาตั้งแต่ปี 2020 ในฐานะผู้นำอาสายูนิเซฟก็ต้องผ่านหน่วยงานแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเธอเอง เบลล่าเชื่อว่าการมีมงกุฎทำให้เสียงของเธอดังขึ้น และอยากให้ทุกพื้นที่เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมโดยไม่ต้องลงทุนไปเรียนไกลบ้านถึงอเมริกาแบบเธอค่ะ
ประเทศอย่างอเมริกา ออสเตรเลีย อังกฤษจะเป็นประเทศ top ก็เลยได้มีโอกาสไปประเทศเหล่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลา 9 ปีที่เบลล่าไปอยู่ เบลล่าก็ถามตัวเองตลอดว่าทำไมจะต้องอยู่ไกลขนาดนี้ ทั้งที่ประเทศเราก็มีการศึกษาเหมือนกัน แล้ว บางทีการที่เราได้อยู่ที่นู่น 9 ปีค่ะ เราก็ไม่ได้ฉลองงานวันเกิด กับเขา หรือเขาก็ไม่ได้ฉลองงานวันเกิดกับเรา ไม่ได้มีการฉลองวันพ่อวันแม่ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องขนาดนี้ รู้สึกว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมี น้องๆที่อยู่บนเชียงใหม่หลายคนไม่ได้รับโอกาสการศึกษา เพราะว่าอยู่บนดอย โรงเรียนที่มีไม่มากพอเนี่ยทำให้เด็กๆหลายคนที่เขาควรจะมีโอกาสได้มากกว่านี้ เขาควรที่จะได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ได้เปิดโลกได้เห็นอะไรมากมายเนี่ย มันก็ถูก limit ไป ดังนั้นเบลล่าอยากจะช่วยน้องๆกลุ่มนั้นมากๆ เพราะว่า หากเขาได้เห็นโลกได้เห็นอะไรต่างๆ ได้มี passion ในการทำอะไรสักอย่างเนี่ยเบลล่ามั่นใจว่าหลายๆคนไปได้ดีแล้วก็ไปได้ไกลด้วยค่ะ
Elephant Sanctuary is something that is really famous in Chiang Mai, especially, and elephant is something that we had since history, since in the past.
พ่นอิง ไฟแลบนะคะพ่นอิงไฟแลบอย่างนี้เลย
It's something that
สำเนียงแบบคนอเมริกันเลยค่ะ พาให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า เบลล่าบอกเลยไทยแท้นะคะ โดยเรื่องภาษาเนี่ยได้มาจากการไปเรียนที่อเมริกา ตั้งแต่ high school ค่ะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจาก University of North Carolina at Chapel Hill นะคะ ด้านเศรษฐศาสตร์และจิตวิทยาค่ะ ก็ทำให้เข้าใจเรื่องธุรกิจแล้วก็ความรู้สึกของผู้คน ถ้าไม่ได้ก้าวสู่วงการนางงามความฝันของเธออยากเป็นนักการทูตนะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทย เพจจ๊อกจ๊อกนางงามค่ะ เคยพูดถึงเธอเอาไว้ว่าเด็กคนนี้มันสู้ เขียนถึงเบลล่าว่าคือลูกสาวคนแรก ๆ ของบ้านนะคะทำโพสต์ลงเพจเมื่อปีพศ 2563 ตอนนั้นเบลเนี่ยอายุ 20 ปีค่ะมาประกวด MUT เพราะว่าปิดเทอม ปีเดียวกับอแมนดาออบดัมนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเด็กมาก ตอนนี้สวยสะพรึงค่ะ น้องเก่งมากที่ผ่านเข้ารอบ keyword นะคะ ตอนนู้นนะคะ แต่ว่าตอนนู้นไม่ได้ผ่านเข้ารอบเก็บตัว 30 คน มาถึงวันนี้ได้เป็นตัวแทนจังหวัดที่ใหญ่มากๆของภาคแล้วล่ะค่ะ เบลล่าตอนนี้อายุ 24 ปีนะคะ เธอมองเรื่อง beauty standard ว่าต้อง balance กัน สวยข้างนอกด้วย สวยข้างในก็ต้องมีด้วย มีครอบครัวที่ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาเป็นลมใต้ปีกอยู่เบื้องหลังค่ะ อย่างที่เห็นนี้ก็คุณแม่นะคะ